สวัสดีครับสุดหล่อและสุดสวยทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้วันนี้ผมจะมาเล่าการ์ตูนสยองขวัญของราชาการ์ตูนสยองขวัญในตำนานคาซึโอะอุเมซุเรื่องโอโรจินะครับตัวเอกของเรื่องนี้คือผู้หญิงที่มีชื่อว่าโอโรจิเธอไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเธอเป็นอมตะแล้วก็มีพลังพิเศษนิดหน่อยซึ่งถึงแม้เธอจะเป็นตัวเอกแต่เธอก็ไม่เชิงว่าจะเป็นตัวเดินเรื่องหลักเนื้อเรื่องในแต่ละตอนจะเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่โอโรจิได้ไปประสบพบเจอมาครับแล้วตอนที่ผมจะเอามาเล่าในตอนนี้ก็คือตอนที่มีชื่อว่าแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากเราจากกันครับตัวเอกของตอนนี้คือเด็กผู้หญิงที่มีชื่อว่าชิเอะเธอเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแล้วพอเธอคลอดออกมาเธอก็ทำแม่ของเธอตายเลยพ่อของชิเอะก็เลยรู้สึกเกลียดลูกสาวคนนี้อยู่ลึกๆพอเธออายุสี่ขวบพ่อของเธอก็แต่งงานใหม่ตอนแรกๆแม่เลี้ยงก็ดีกับชิเอะแต่พอแม่เลี้ยงรู้ว่าพ่อของชิเอะไม่ชอบชิเอะแม่เลี้ยงก็เป็นตัวของตัวเองเลยเธอแสดงออกมาเลยว่าเธอไม่ชอบชิเอะแล้วก็ต่อว่าด่าทอทุบตีชิเอะอย่างรุนแรงเสมอๆซึ่งพ่อของเธอก็ไม่เคยปกป้องเธอเลยชิเอะก็เลยแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวบ่อยๆแล้วเด็กๆแถวนั้นก็พากันล้อเธอว่ายายชิเอะขี้แยเธอก็เลยไม่มีเพื่อนกิจวัตรประจำวันของชิเอะก็คือเธอมักจะออกมาเดินเล่นนอกบ้านคนเดียวจนดึกถึงค่อยกลับบ้านเธอจะได้ไม่ต้องเจอกับแม่เลี้ยงของเธอแต่พอเธอกลับไปก็ยังไม่วายที่จะโดนแม่เลี้ยงของเธอตบข้อหากลับบ้านดึก ส่วนพ่อของชิเอะหลังๆก็เอาแต่กินเหล้าแล้วพอเมาได้ที่ก็ชอบทะเลาะกับแม่เลี้ยงสำหรับชิเอะบ้านก็เลยไม่ใช่วิมานแต่เป็นเหมือนกับนรกแล้วพอพ่อของชิเอะรับคุณปู่ที่ป่วยหนักมาอยู่ที่บ้านด้วยหน้าที่การดูแลคุณปู่ก็ไม่ใช่ของใครอื่นก็ตกเป็นของชิเอะนั่นเองซึ่งชิเอะก็ไม่ได้ติดอะไรแต่คุณปู่ของเธอก็เรียกร้องเหลือเกินเขาขอร้องให้ชิเอะทำโน่นนี่นั่นให้อยู่ตลอดเวลาชิเอะก็เลยไม่มีเวลาทำการบ้านหรือทบทวนบทเรียนเลยผลการเรียนของเธอก็เลยแย่ลงเรื่อยๆเพื่อนๆก็เลยมองว่าเธอเป็นคนโง่แล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบด้วยซึ่งก็เหมือนว่าชีวิตของชิเอะจะบัดซบทุกด้านแต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่เรื่องนึงคือชิเอะเป็นคนที่หน้าตาดีมากแล้วยิ่งโตเธอก็ยิ่งสวยแต่มันกลับให้โทษกับเธอแทนที่จะให้คุณพอพ่อของชิเอะเห็นว่าเธอโตมาแล้วสวยมากเขาก็คิดที่จะขายลูกกินเขาวางแผนที่จะให้ชิเอะแต่งงานกับคนรวยเพื่อที่เขาจะได้เอาเงินค่าสินสอดมาซื้อเหล้ากินแต่เนื่องจากฐานะทางสังคมของครอบครัวชิเอะอยู่ต่ำมากคนรวยที่สุดที่ครอบครัวชิเอะรู้จักก็เป็นแค่ชนชั้นกลางธรรมดาอาจจะค่อนไปทางบนๆนิดๆแค่นั้นเองแต่ก็โชคดีที่ผู้ชายคนนี้เป็นคนดีขยันขันแข็งตั้งใจทำมาหากินแล้วก็สุภาพอ่อนโยนชิเอะก็เลยหลงรักผู้ชายคนนี้ขึ้นมาจริงๆจากการถูกบังคับให้แต่งงานก็เลยกลายเป็นการแต่งงานแบบเต็มใจแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ชิเอะรู้สึกมีความสุขถึงแม้ว่าสามีของเธอจะไม่ใช่คนรวยอะไรมากมายแต่เขาก็ดูแลชิเอะเป็นอย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เพราะเขาเองก็รักชิเอะมากๆเหมือนกันชิเอะก็เลยมีความสุขกับการแต่งงานครั้งนี้สุดๆแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างที่สามีของเธอกำลังเดินไปทำงานตามปกติแล้วก็ข้ามถนนตรงทางม้าลายเหมือนทุกครั้งที่ทำเป็นประจำทุกวันก็ได้มีไอ้ตีนผีคนนึงขับรถมาชนเขาแล้วก็ขับหนีไป แล้วพอได้ทราบข่าวชิเอะก็รีบมาดูสามีของเธอที่โรงพยาบาล ซึ่งข่าวดีก็คือสามีของเธอยังไม่ตาย ส่วนข่าวร้ายก็คือสามีของเธออาจจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต แต่มันก็แค่อาจจะ ถ้าได้ทำกายภาพบำบัดดีๆก็อาจจะกลับมาเดินได้อีก ส่วนนางพยาบาลสาวคนนี้ก็คือโอโรจิที่ปลอมตัวมานะครับ แล้วหลังจากวันนั้นชิเอะก็มาเฝ้า มาดูแลสามีของเธอที่โรงพยาบาลทุกวัน แล้วก็คงเป็นเพราะได้กำลังใจที่ดี สามีของเธอก็เลยเริ่มกลับมาเดินได้อีกครั้ง แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย ชิเอะก็เลยพาสามีของเธอกลับมาดูแลที่บ้าน ซึ่งก็เนื่องจากว่าสามีของเธอไม่ใช่คนที่ร่ำรวยมากมายอะไร พอต้องไปอยู่โรงพยาบาลนานๆ แถมงานก็ไม่ได้ทำ เงินทองก็เลยเริ่มร่อยหรอ ชิเอะก็เลยต้องออกไปทำงานเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวแทน แต่ชิเอะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แถมเธอยังเต็มใจทำซะอีก เพื่อที่สามีของเธอจะได้มีเวลาทำกายภาพบำบัดอย่างเต็มที่ แล้วสามีของเธอก็เดินได้คล่องขึ้นเรื่อยๆ อีกไม่นานก็คงจะกลับมาเป็นปกติ อยู่มาวันหนึ่งก่อนที่ชิเอะจะออกไปทำงาน สามีของเธอก็บอกว่าอยากจะออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ชิเอะเป็นห่วงเธอไม่อยากให้ไป เธอกลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะสามีของเธอยังไม่ได้กลับมาเดินได้เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สามีก็บอกว่าเขาดูแลตัวเองได้ เขาไม่ได้ออกไปไหนมาหลายเดือนแล้ว อยากจะออกไปสูดอากาศนอกบ้านบ้าง แล้วพอได้ยินเหตุผลแบบนี้แล้ว ชิเอะก็รู้สึกเห็นใจสามี สามีของเธอก็เลยได้ออกไปเดินเล่นนอกบ้านสมใจ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ระหว่างที่สามีออกไปเดินเล่นเขาก็พลัดตกหน้าผา แล้วก็ตกลงมาตายคาที่ ชิเอะเสียใจมากเธอร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ผ่านมาเป็นเดือนเธอก็ยังร้องไห้เสียใจอยู่ เธอร้องไห้ต่อหน้ารูปของสามี แล้วก็อ้อนวอนขอร้องให้เขากลับมาอยู่กับเธอเหมือนเดิม เธอทำแบบนี้ทุกวัน จนชาวบ้านแถวนั้นกังวลกลัวว่าสักวันชิเอะจะกลายเป็นบ้า แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีใครบางคนเปิดประตูเข้ามาในบ้านของชิเอะ ผู้มาเยือนคนนี้บอกว่าเขาสามารถทำให้ความต้องการของชิเอะเป็นจริงได้ แล้วก็ปรากฏว่าผู้มาเยือนคนนี้ก็คือโอโรจินั่นเอง ชิเอะรีบเข้าไปถามว่าคุณทำได้จริงๆใช่ไหมไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมคุณสามารถทำให้คนตายคืนชีพกลับมาได้จริงๆใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าโอโรจิคิดอะไรอยู่เธอถึงได้ตอบแบบนี้โอโรจิบอกว่าฉันเห็นคุณเศร้ามากฉันก็เลยพูดแบบนั้นออกมาเพื่อปลอบใจคุณเฉยๆฉันคืนชีพให้คนที่ตายแล้วไม่ได้หรอกชิเอะก็เลยอึ้งว่านี่มันเป็นการปลอบใจแบบไหนกันฟะพูดแบบนี้นอกจากมันจะไม่ได้ช่วยปลอบใจแล้วมันยังเหมือนเป็นการแกล้งกันด้วยซ้ำแล้วพอได้ยินคำตอบแบบนี้ชิเอะก็ร้องไห้ออกมาเลยชิเอะบอกว่าการที่ฉันยังตัดใจเรื่องสามีไม่ได้มันดูตลกมากสำหรับคุณใช่ไหมคุณถึงมาแกล้งฉันแบบนี้โอโรจิพยายามจะเข้าไปปลอบเธอไม่ได้คิดว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้เธอรู้สึกผิดแล้วก็วิ่งออกจากบ้านของชิเอะไปส่วนทางด้านชิเอะตอนนี้เธอรู้สึกสมเพชตัวเองแล้วเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่าคนที่ตายไปแล้วก็คือตายไปแล้วตอนนี้เธอเริ่มยอมรับความจริงได้แล้วว่าเธอคงจะไม่ได้เจอกับสามีของเธออีกส่วนทางด้านโอโรจิจริงๆแล้วเธอไม่ได้โกหกตอนแรกเธอกะจะคืนชีพให้กับสามีของชิเอะจริงๆแต่คิดไปคิดมามันผิดธรรมชาติเธอก็เลยเปลี่ยนใจไม่ทำแต่พอโอโรจิเห็นว่าชิเอะอยากจะได้สามีของเธอคืนมาจริงๆโอโรจิก็เลยคิดที่จะทำอะไรบางอย่างโอโรจิกลับไปที่โรงพยาบาลตอนกลางดึกแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องแลบที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เธอเดินเข้าไปหาร่างร่างหนึ่งที่นอนอยู่กลางห้อง ร่างของคนคนนี้ถูกผ้าคลุมเอาไว้จนหมดโอโรจิค่อยๆเปิดผ้าคลุมออกแล้วก็ปรากฏว่าคนที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมก็คือสามีของชิเอะแต่โอโรจิบอกว่านี่ไม่ใช่สามีของชิเอะแต่เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่เธอสร้างขึ้นมาเลียนแบบสามีของชิเอะโอโรจิบอกว่าการคืนชีพให้คนตายเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นเธอก็เลยจะทำให้หุ่นขี้ผึ้งตัวนี้มีชีวิตขึ้นมาแทน และแบบนี้มันจะแย่ยิ่งกว่าหรือเปล่าโอโรจิใช้มีดผ่าตัดกรีดเข้าไปที่หน้าอกของหุ่นขี้ผึ้งตรงตำแหน่งของหัวใจจากนั้นเธอก็เอามีดมากรีดที่ข้อมือของเธอแล้วก็ปล่อยให้เลือดของเธอไหลลงไปในตัวของหุ่นขี้ผึ้งผ่านทางรอยกรีดที่หน้าอกของมันจากนั้นเธอก็ท่องคาถา
분신사바 분신사바 오이테 쿠다사이。
แต่ก็ปรากฏว่าเธอทำไม่สำเร็จหุ่นขี้ผึ้งไม่ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยโอโรจิพยายามใส่พลังเพิ่มเข้าไปแต่หุ่นขี้ผึ้งมันก็ยังไม่ขยับเหมือนเดิมแล้วในที่สุดมันก็ระเบิดโอโรจิผิดหวังจัดเธอหมดแรงแล้วก็สลบไปแล้วในขณะเดียวกันนั้นที่สุสานของเมืองก็มีเสียงคนร้องครวญครางออกมาจากใต้หลุมศพเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชายเขาพูดกับตัวเองว่าฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วสักพักเขาก็รู้ตัวว่าเขาอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่น่าจะเป็นโลงศพแล้วไม่นานเขาก็นึกออกว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาจำได้แล้วว่าเขาตกหน้าผาลงมาตายแล้วถึงแม้การที่จะตะกุยออกจากโลงศพด้วยมือเปล่ามันเป็นเรื่องยากแต่ยังไงเขาก็จะต้องทำให้ได้เพราะเขาจะต้องกลับไปหาชิเอะซึ่งก็โชคดีที่ฝนตกลงมาพอดีดินมันก็เลยนุ่มขึ้นเขาก็เลยขุดดินแล้วก็พาตัวเองขึ้นมาจนถึงพื้นดินได้เขาค่อยๆโผล่หน้าขึ้นมาแล้วในที่สุดเขาก็ขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จแล้วก็อย่างที่พวกเรารู้กันดีว่าชายคนนี้ก็คือสามีของชิเอะนั่นเองตอนนี้เขาสภาพโทรมมากหมาจรจัดเห็นแล้วก็เลยจะเข้ามาทำร้ายเขาเขาพยายามที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าลิ้นของเขามันเน่าไปแล้วเขาก็เลยพูดไม่ได้เขามองดูลิ้นของตัวเองร่วงออกมาจากปากด้วยสีหน้าที่ตกใจสุดขีด พอไม่มีลิ้นแล้วเขาก็พูดไม่ได้แต่เขาน่าจะยังส่งเสียงร้องได้อยู่แต่ไม่ว่าเขาจะตะโกนยังไงก็ไม่มีเสียงออกมาเลยซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่านอกจากลิ้นจะเน่าแล้วที่คอของเขาก็ยังมีรูอีกด้วยแถมเนื้อตรงลำตัวก็หลุดร่วงจนเห็นซี่โครงสรุปตอนนี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับศพที่เดินได้ถึงแม้จะคืนชีพกลับมาได้แต่ร่างกายก็ยังเน่าเปื่อยอยู่แล้วถึงแม้แขนจะขยับได้ดีแต่เหมือนขาของเขาจะไม่ค่อยมีแรงเขาก็เลยต้องเคลื่อนที่ด้วยวิธีการคลานแล้วตอนนี้หมาจรจัดมันก็พุ่งกระโจนมากัดเขาสามีของชิเอะยกมือขึ้นมาป้องกันหมามันก็เลยกัดไปโดนมือของเขาแต่ตอนนี้เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดแล้วเขาก็เลยเอามือไปบีบหน้าของหมาตัวนี้เขาบีบแรงมากจนหมามันทนไม่ได้มันร้องเอ๋งเอ๋งแล้วก็วิ่งหนีไปจากนั้นสามีของชิเอะก็คลานออกจากสุสานเพื่อที่จะกลับไปที่บ้านพอเข้ามาในตัวเมืองเขาก็พยายามที่จะเดินมันจะได้ไม่ดูแปลกแต่แล้วเขาก็ล้มลงแล้วก็หมดสติไปทางด้านโอโรจิเธอสลบไปหนึ่งคืนเต็มๆแล้วก็มารู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้าแล้วตอนที่เธอฟื้นขึ้นมาบุรุษพยาบาลก็พาสามีของชิเอะที่หมดสติอยู่เข้ามาในโรงพยาบาลพอดีซึ่งสภาพของเขาเย็นมากโอโรจิก็เลยจำไม่ได้คุณหมอบอกว่ามันแปลกมากที่ร่างกายของเขาเน่าเปื่อยไปแล้วแต่เขายังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ว่ายังไงก็จะลองรักษาดูแล้วพออาการของสามีชิเอะดีขึ้นโอโรจิก็จำได้ว่าเขาคือสามีของชิเอะและตอนนี้สามีของชิเอะก็รู้สึกตัวขึ้นมาสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเดินไปส่องกระจกเพื่อที่จะเช็คดูว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงหรือเขาแค่ฝันไปเขาแก้ผ้าพันแผลออกแล้วเขาก็เห็นว่าที่ท้องของเขามีรูโหว่อยู่จริงๆแปลว่าเขาไม่ได้ฝันไป เขามีชีวิตทั้งที่ร่างกายเน่าเปื่อยตอนนี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับซอมบี้โอโรจิรีบวิ่งไปเช็คที่สุสานแล้วเธอก็เห็นว่าศพสามีของชิเอะไม่ได้อยู่ในหลุมแล้วแปลว่าผู้ชายคนนั้นก็คือสามีของชิเอะจริงๆเวทมนต์ของเธอคงส่งผ่านหุ่นขี้ผึ้งไปทำให้สามีของชิเอะคืนชีพขึ้นมาโอโรจิดีใจมากเธอรีบวิ่งไปหาชิเอะเพื่อที่จะบอกข่าวดีเรื่องนี้กับเธอแต่พอไปถึงบ้านของชิเอะกลับไม่มีคนอยู่แถมข้าวของเครื่องใช้ก็หายไปหมดเพื่อนบ้านบอกว่าชิเอะแต่งงานใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่กับสามีใหม่เรียบร้อยแล้วโอโรจิรู้สึกว่าเหตุการณ์มันกลับตาลปัตรมากอุตส่าห์คืนชีพกลับมาทั้งทีแต่ภรรยากลับแต่งงานใหม่ไปแล้วแต่ความจริงก็คือความจริงโอโรจิก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสามีชิเอะแต่พอมาถึงที่โรงพยาบาลสามีของชิเอะหลับอยู่โอโรจิก็เลยยังไม่ได้บอกแล้ววันรุ่งขึ้นสามีของชิเอะก็ได้หายตัวไปโอโรจิพยายามที่จะออกตามหาแต่เธอก็ไม่ได้เบาะแสเกี่ยวกับสามีของชิเอะเลยโอโรจิก็เลยจะลองไปหาชิเอะดูแล้วโอโรจิก็ต้องตกตะลึงเพราะบ้านใหม่ของชิเอะใหญ่โตแล้วก็หรูหรามากโอโรจิเดินเข้าไปหาชิเอะแล้วก็เห็นว่าเธอยังไม่ได้ลืมสามีเก่าถึงแม้ว่าตอนนี้ชิเอะจะแต่งงานใหม่แล้วก็มีลูกกับสามีใหม่ไปแล้วแต่เธอก็ยังพูดคุยกับรูปของสามีเก่าของเธอทุกวันชิเอะบอกว่าให้อภัยเธอด้วยซึ่งมันก็น่าจะหมายถึงเรื่องที่เธอไปแต่งงานใหม่แล้วนั่นเองเพราะเหมือนชิเอะจะเคยสัญญาว่าจะรักเขาคนเดียวแล้วก็จะไม่ไปรักใครอีกแต่ตอนนี้แต่งงานใหม่แล้วก็มีลูกไปเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้โอโรจิก็ได้เดินเข้ามาทักแล้วก็บอกว่าคุณชิเอะสามีของคุณยังไม่ตายนะชิเอะได้ยินแล้วก็งงชิเอะถามโอโรจิว่าที่พูดมาเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไงโอโรจิตอบว่ามันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตอนนี้สามีของคุณได้คืนชีพกลับมาจากความตายแล้วคำตอบของโอโรจิทำให้ชิเอะตกใจจนเธอเผลอทำให้รูปของสามีเก่าของเธอตกลงมาแตกชิเอะบอกว่าจนป่านนี้แล้วยังจะมาแกล้งกันอีกยังจะมาโกหกกันเรื่องนี้อีกเหรอโอโรจิบอกว่าเธอไม่ได้โกหกมีหลักฐานอยู่ที่โรงพยาบาลไปดูด้วยกันได้เลยแต่ตอนนี้สามีของคุณหนีออกจากโรงพยาบาลไปแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้คาดว่าเขาคงจะออกตามหาคุณนั่นแหละไปหาเขาด้วยกันกันเถอะพอได้ยินแบบนี้ชิเอะก็ยิ่งตกใจมากยิ่งขึ้นไปอีกเธอเอามือมาปิดหูแล้วก็บอกว่ามันไม่จริงหยุดพูดได้แล้วแล้วพอลูกของเธอได้ยินเสียงแม่ร้องโวยวายเขาก็ร้องไห้ออกมาสถานการณ์ตอนนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ประกอบกับโอโรจิได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเดินมาพอดีโอโรจิก็เลยคิดว่าวันนี้กลับก่อนดีกว่าซึ่งคนที่เดินมาก็คือสามีใหม่ของชิเอะเขาถามชิเอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นชิเอะตั้งสติเก็บอาการแล้วก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรหลายวันต่อมาชิเอะบอกกับสามีใหม่ของเธอว่าชีวิตของเธอกำลังตกอยู่ในอันตรายสามีใหม่ตกใจแล้วก็บอกให้ชิเอะช่วยอธิบายให้ละเอียดกว่านี้ชิเอะบอกว่าวันนี้ตอนที่เธอไปซื้อของเล่นให้จุนลูกของเธอในตัวเมืองเธอได้เห็นสามีเก่าของเธอที่ตายไปแล้วตอนแรกเธอคิดว่าคงเป็นแค่คนหน้าเหมือนแต่มันก็ทำให้เธอรู้สึกไม่ดีอยู่ดีพอเขาเดินลับตาไปชิเอะก็คิดว่ารีบกลับบ้านดีกว่าแต่ผู้ชายคนนั้นกลับเดินตามเธอมาและพอได้ดูดีๆอีกทีผู้ชายคนนี้ก็คือสามีเก่าของเธอแน่ๆเขาเดินเข้ามาหาเธอด้วยใบหน้าที่บึ้งตึงแต่ไม่ได้พูดอะไรท่าทางของเขาทำให้ชิเอะขนลุกชิเอะก็เลยวิ่งหนี ระหว่างที่เธอวิ่งหนีชิเอะก็หันมาดูข้างหลังเรื่อยๆว่าเขาตามมาหรือเปล่าแล้วเธอก็โล่งใจที่เขาไม่ได้ตามมาแล้วแต่กลับปรากฏว่าเขามายืนดักรออยู่ที่ข้างหน้าต่างหากมาดักรอแบบยืนหันหลังให้เท่ๆแล้วค่อยๆหันหน้ามาสามีเก่าของเธอไม่พูดอะไรเขาควักมีดออกมาแล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆเธอชิเอะตกใจกลัวจนก้าวเท้าไม่ออกเดชะบุญที่มีคนเดินผ่านมาตรงนี้พอดีชิเอะก็เลยร้องตะโกนขอความช่วยเหลือแล้วพอเธอหันกลับมามองสามีเก่าของเธอก็ไม่อยู่แล้วแต่เขาก็ได้เอามีดไปปักที่ตุ๊กตาของเล่นที่เธอซื้อไปให้กับจุนแล้วนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชิเอะเล่าให้สามีใหม่ของเธอฟังสามีใหม่บอกว่าไร้สาระมากคนที่ตายไปแล้วคืนชีพกลับมาไม่ได้หรอกคนที่เธอเห็นคงเป็นแค่คนที่หน้าคล้ายกันแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้เธอไปเจอกับคนที่อันตรายมาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปไหนมาไหนคนเดียวถ้าจะออกจากบ้านก็ให้แม่บ้านติดสอยห้อยตามไปด้วยก็แล้วกันแล้วพอทานข้าวเย็นเสร็จสามีของเธอก็ออกจากบ้านเพื่อที่จะไปกินเลี้ยงกับลูกค้าส่วนแม่บ้านก็เป็นประเภทที่ไปเช้าเย็นกลับพอเสร็จงานแล้วเธอก็กลับบ้านของเธอไปตอนนี้ชิเอะก็เลยอยู่บ้านกับลูกของเธอแค่สองคนแล้วช่วงประมาณ สี่ห้า ทุ่มโทรศัพท์ที่บ้านของเธอก็ดังขึ้นชิเอะรับสายแล้วก็ฮัลโหลอยู่ตั้งนานแต่ปลายสายก็ไม่ได้พูดอะไรกลับมาเธอได้ยินแต่เสียงครางอืออืออาอาเธอก็เลยวางสายแล้วเธอก็เห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านยุคนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือชิเอะก็เลยคิดว่าคนที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านกับคนที่โทรมาต้องไม่ใช่คนเดียวกันแน่ๆเพราะมันไม่น่าจะวิ่งจากตู้โทรศัพท์สาธารณะมาได้เร็วขนาดนี้เธอก็เลยคาดว่ามันคงจะเป็นเงาของสามีของเธอชิเอะก็เลยรีบเปิดประตูให้เพราะอยู่บ้านกับลูกแค่สองคนมันหวิวแต่ก็ปรากฏว่าสามีเก่าของเธอวิ่งเร็วกว่าที่เธอคิดคนที่ยืนอยู่หน้าประตูบ้านคือสามีเก่าของเธอต่างหากเขาเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็เดินตรงไปหาจุนที่กำลังหลับอยู่จากนั้นเขาก็จะพาตัวจุนไปชิเอะรีบเข้าไปหยุดเขาแล้วเธอก็ทำเสื้อของเขาขาดแล้วเธอก็ได้เห็นว่าเนื้อหนังของเขามันเน่าไปหมดแล้วจนซี่โครงโผล่ออกมาชิเอะช็อกจัดจนสลบไปสามีเก่าบ้วนน้ำลายใส่หน้าชิเอะแล้วเขาก็เดินออกจากบ้านไปเช้าวันรุ่งขึ้นชิเอะก็รีบแจ้งตำรวจแต่มันก็ยากที่จะเชื่อจริงๆเรื่องคนตายคืนชีพกลับมาแม้แต่สามีคนปัจจุบันของเธอก็ยังไม่เชื่อเลยชิเอะเครียดจัดจนไข้ขึ้นสามีของเธอก็เลยเรียกให้หมอมาดูแล้วนางพยาบาลที่ติดสอยห้อยตามคุณหมอมาก็คือโอโรจินั่นเองชิเอะนอนฝันร้ายว่าจุนถูกฆ่าทิ้งแล้วเธอก็ตกใจตื่นขึ้นมาโอโรจิพยายามปลอบใจว่าเดิมทีสามีเก่าของชิเอะไม่ใช่คนเลวร้ายเขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นแต่ประเด็นก็คือตอนนี้เขายังนิสัยเหมือนเดิมหรือเปล่าตัดมาทางด้านสามีเก่าของชิเอะตอนนี้เขาซ่อนตัวอยู่ในตึกร้างเขาค่อยๆแกะผ้าพันแผลที่ตัวออกแล้วเขาก็ได้เห็นว่าอาการของเขามันหนักขึ้นร่างกายของเขาเสื่อมสลายลงเรื่อยๆตอนนี้ที่แขนของเขาก็แทบจะเหลือแต่กระดูกแล้วเขาบอกกับตัวเองว่าเขาต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนที่ร่างกายของเขาจะเน่าจนเหลือแต่กระดูกเขารู้สึกโกรธแค้นชิเอะมากแต่ไม่ใช่เพราะว่าเธอผิดคำสัญญาที่ให้ไว้กับเขาแล้วก็ไปแต่งงานใหม่แต่เป็นเพราะว่าการตายของเขาไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นฆาตกรรมแล้วคนทำก็คือชิเอะตัดมาที่ชิเอะเธอออกจากบ้านไปตอนกลางดึกโดยที่ไม่ได้บอกใครเธอขับรถเปิดประทุนของสามีของเธอออกมาพร้อมกับถือลูกศรอยู่ในมือชิเอะบอกว่าฉันจะฆ่าแกอีกครั้งและคราวนี้จะเอาให้เละจนคืนชีพกลับมาไม่ได้เลยแล้วโอโรจิจอมเผือกก็โบกแท็กซี่ไล่ตามชิเอะไปทางด้านสามีเก่าของชิเอะเขาลักพาตัวจุนมาเพื่อที่จะทำให้ชิเอะรู้สึกไม่สบายใจแต่เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายกับเด็กน้อยคนนี้เลยเขาเอาของเล่นอาหารกับขนมมาให้แถมยังอุ้มจุนเล่นอีกด้วย แต่เล่นกันได้สักพักเขาก็ต้องปล่อยให้จุนอยู่คนเดียวเพราะเวลาแห่งการล้างแค้นของเขามาถึงแล้วสามีของชิเอะเดินไปที่บริเวณหน้าผาที่เขาตกลงมาตายแล้วก็เหมือนจะรู้ชิเอะก็ได้ขับรถมาที่นี่เหมือนกันแล้วทั้งสองคนก็ได้เจอกันชิเอะถามว่าตอนนี้จุนอยู่ที่ไหนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าสามีเก่าของเธอไม่ตอบเขาได้แต่ส่งเสียงแปลกๆออกมาชิเอะก็เลยคิดว่าช่างมันเดี๋ยวให้ตำรวจช่วยหาให้ทีหลังก็ได้แล้วเธอก็เอาลูกศรไปปักกลางหน้าอกของเขาแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรเพราะตอนนี้เขาเป็นซอมบี้ไปแล้วสามีเก่าบีบคอชิเอะจากนั้นก็เอาเชือกมามัดแล้วก็พาเธอขึ้นรถโอโรจิวิ่งไล่ตามแต่เธอคาดว่าเธอคงวิ่งตามไม่ทันโอโรจิก็เลยเปลี่ยนเส้นผมของเธอให้กลายเป็นเหมือนเครื่องส่งสัญญาณแล้วก็ปามันไปใส่หัวของชิเอะสามีเก่าขับรถพาชิเอะไปที่สุสานและเขาก็โชว์ให้เธอได้เห็นว่าถึงแม้จะไม่มีประสบการณ์ทางด้านงานก่อสร้างแต่เขาก็ทำหลุมศพของเธอออกมาได้ดีมากๆงานเนี้ยบสุดๆไม่ต่างอะไรกับจ้างช่างมาทำเลยจากนั้นเขาก็ฝังชิเอะทั้งเป็นแต่โอโรจิก็ได้มาช่วยชิเอะได้ทันโอโรจิถามชิเอะว่าสามีเก่าของคุณดูแค้นคุณมากๆเกินกว่าเรื่องหึงหวงธรรมดาจริงๆแล้วได้ไปทำอะไรเขาเอาไว้หรือเปล่าชิเอะไม่ตอบเธอวิ่งหนีแล้วก็พูดว่าทำไมชีวิตของเธอถึงไม่ได้มีความสุขเหมือนกับคนอื่นเขาชิเอะวิ่งไปสักพักแล้วเธอก็ล้มลงสามีเก่าของเธอเดินเข้ามาพยุงแล้วโอโรจิก็วิ่งตามมาแล้วตอนนี้ชิเอะก็เล่าความจริงออกมาว่าถ้าสามีเก่าของเธอไม่ถูกรถชนจนกลายเป็นคนพิการเธอคงมีชีวิตที่มีความสุขไปแล้วพอเขากลายเป็นคนพิการเธอก็เลยต้องมาทำงานแทนเขาถึงแม้เขาอาจจะกลับมาหายเป็นปกติได้แต่ตอนที่เธอออกไปทำงานเธอก็ได้เจอกับผู้ชายคนใหม่ที่รวยกว่ามาชอบเธอเธอก็เลยฆ่าเขาเพื่อที่จะไปแต่งงานใหม่แล้วพอพูดจบชิเอะก็ผลักสามีเก่าของเธอให้ตกหน้าผาอีกครั้งก็โชคดีที่สามีเก่าของเธอยังเกาะหน้าผาเอาไว้ได้โอโรจิบอกว่าให้ช่วยเขาขึ้นมาก่อนพวกเรายังไม่รู้ที่อยู่ของจุนเลยแต่ชิเอะก็ไม่ฟังแล้วก็ผลักให้สามีเก่าตกหน้าผาไปจากนั้นเธอก็หัวเราะอย่างสะใจปนเสียสติแล้วก็แน่นอนว่าต่อให้ตกลงมาสูงขนาดไหนสามีเก่าของเธอก็ไม่ตายแต่ตอนนี้เขารู้สึกเหนื่อยแล้วกับการล้างแค้นแล้วพอปลงตกร่างกายของเขาก็ได้สลายไปอย่างรวดเร็วจนเหลือแต่กระดูกแล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้ที่อยู่ของจุนจากนั้นทุกคนก็ออกตามหาจุนแต่ก็ไม่มีใครเจอแล้วอยู่มาวันหนึ่งโอโรจิก็ได้เดินเข้าไปในตึกร้างตึกหนึ่งในตึกนี้มีประตูลับที่พาไปที่ห้องใต้ดินอยู่และพอเธอยกประตูขึ้นเธอก็ได้เห็นจุนนอนเน่าตายอยู่ในห้องนี้และแล้วเนื้อเรื่องก็จบลงที่ตรงนี้ทางผู้เขียนให้พวกเราจินตนาการกันเอาเองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชิเอะต่อไปและแล้วโอโรจิตอนแม้แต่ความตายก็ไม่อาจพรากเราจากกันก็ได้จบลงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.